เหมือนกันกับดรโจ ดิสเพนซาสอนไหมคะว่าเรื่องราวอะไรที่แม่งเราสนใจ attention มัน เรื่องราวเหล่านั้นจะเข้ามาในชีวิตของเรา เรื่องราวเหล่านั้นจะอยู่ใน quantum field บทเรียนนี้สำคัญมากๆเมื่อไหร่ ที่เราจับตัวเองได้เหมือนที่อับราฮัมฮิกบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณ attention หรือคุณ อาบคุณอาบเรื่องนี้อาบเลยนะให้ความสนใจกับเรื่องนั้นมันเหมือนหลักใน quantum field เลย เมื่อไหร่ที่เราอาบอยู่กับเรื่องไหนที่เราสนใจมากๆเรื่องนั้นจะปรากฏ เรื่องนั้นจะโชว์ให้เห็นทำไมควอนตัมเนี่ยที่ มันมาเปิดเลยนะ เริ่มคิดค้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ทำไมอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ถึงบอกว่าผมยอมแพ้ไอน์สไตน์นี่ยอมแพ้ในการนิยามควอนตัมในการเอาทฤษฎีมา บอกความเป๊ะของควอนตัมยอมแพ้เพราะควอนตัมคือสนามพลังงานที่แปรเปลี่ยนได้เสมอ นักฟิสิกส์บอกยอมแพ้เลยควอนตัม แต่วัดค่าได้นะแต่เอาทฤษฎีมาจับเช่นมันหันเหไปทางนี้ทางซ้าย เป็นทางขึ้นพลังงานหรือทางโมเลกุล มันจับไม่ได้เลย มันจะมาเป๊ะๆเหมือนกับกฎแห่งตัวเลขเหมือนหลักของไอแซคนิวตันเมื่อผลไม้ตกลงมาตื้ม ก็ตกตามแรงโน้มถ่วงมันไม่สามารถอธิบายแบบเอาทฤษฎีมาจับได้แต่มันวัดค่าได้เสมอ นี่คือควอนตัม แล้วดรโจหยิบยกมา เรื่องหนึ่งที่ LADYMAY อธิบายให้คุณฟังว่าเมื่อไหร่ที่เราอะ ไปสนใจมัน ไอตัวควอนตัมมันเป็นโมเลกุลอะตอมเล็กๆอะตอมเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดใช่ไหมแต่มันมีเล็กกว่าอะตอมอีกนะแต่โอเคมันเล็กที่สุดเท่าที่เราจะสัมผัสได้แล้วนั่นคืออะตอมตัวอะตอมที่มันใช้กล้องจุลทรรศน์ไปส่องอะ ตอนที่เราไม่ได้ส่องมัน มันก็แบบ ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่เราไป attention มันไปเขี่ยมันไปส่องมัน สปอตไลท์มาเจอกล้องมากล้อง pan มา มันมีปฏิกิริยาเว้ย มันเคลื่อนไหวเว้ยนั่นคือควอนตัมเมื่อไหร่ที่คุณไปแตะมันปั๊บ ไป attention มันปั๊บ การแสดงเกิดกล้องมาการละครเกิดขึ้นการแสดงเกิดขึ้นนี่คือควอนตัมเหมือนกันที่อับราฮัมฮิกสอนไหมเหมือนกันกับดรโจ ดิสเพนซาสอนไหมคะว่าเรื่องราวอะไรที่แม่งเราสนใจ attention มัน เรื่องราวเหล่านั้นจะเข้ามาในชีวิตของเราเรื่องราวเหล่านั้นจะอยู่ใน quantum field เรื่องราวเหล่านั้นจะ อบอวลและอาบอยู่กับชีวิตของเรา you get ปะเนี่ย ดังนั้นเรื่องของความรักก็เช่นกัน เมื่อไหร่ที่เรา attention ให้ความสนใจกับรักที่ไม่โอเคเลย หรือไปเสพเนื้อหาเกี่ยวกับความรักที่มันไม่โอเค มันไม่ใช่ แล้วคุณก็อาบ คุณก็อาบเหมือนคุณเสพ แล้วให้คุณ กำลังแบบว่า อยู่ในห้วงความรู้สึกนั้นกับมัน คุณก็อยู่ใน quantum field ของสิ่งนั้น พอคุณมีสติขึ้นมา เอ้า อันนี้ความรักที่มันไม่โอเคนี่ แล้วฉันเจอความรักที่ไม่โอเค แล้วฉันก็อยู่กับมันตั้งนานแล้ว และฉันก็สงสัยว่าทำไมฉันไม่เจอความรักที่ดี คุณใช้ quantum field ผิดทางแล้วจริงไม่จริง คุณไม่มีสติจับรู้ อ๋อ ฉันไปนั่งดูละครน้ำเน่าอยู่ อ๋อ ฉันไปนั่งเสพข่าวที่ผัวเมียเขาตีกันอยู่ แล้วพอคุณตื่นขึ้นมา อ๋อ ทำไมฉันไม่ได้ความรักที่ฉันต้องการวะ คำถามคือ คุณอยู่ในสนามควอนตัมแบบไหน เท่านั้นเอง เก็ตป่ะ แล้วโจบอกว่าเราสามารถ change quantum field เปลี่ยนสนามพลังงานใหม่ได้ทันทีเมื่อคุณดีดนิ้ว เมื่อคุณมีสติรู้ตัวปุ๊บ คุณจับตัวเองได้ปุ๊บ มันไม่ใช่รักที่ฉันอยากได้ มันไม่ใช่สนามพลังงานที่ฉันต้องการ เปลี่ยน เหมือนควอนตัมไหม ฉันไม่สนใจเธอแล้ว ฉันไม่เอากล้องไปส่องเธอแล้ว ฉันเปลี่ยนไปโฟกัส อันอื่นแล้ว นี่เขาถึงบอกว่าอะไร เมื่อคุณเด็ดดอกไม้อะ มันสะเทือนถึงดวงจันทร์ คำนี้แม่งไม่ get แต่ก่อนมันไม่ get ทำไมคำว่าเด็ดดอกไม้มันสะเทือนถึงดวงจันทร์วะ เพราะเราเปลี่ยนสนามควอนตัม เพราะเราเปลี่ยนสนามพลังงาน เราเปลี่ยนสนาม attention เราเปลี่ยนสนามการโฟกัส เรื่องสวยๆงามๆ เรื่องความผาสุก เรื่องความอุดมสมบูรณ์ เรื่องความรักที่ดี เรื่องโอกาสที่ดี เรื่องความมั่งคั่ง quantum field ในด้านของความมั่งคั่ง quantum field ตัวตนใหม่ของคุณ มันสะเทือนถึงดวงจันทร์แล้วค่ะ โลกก็ต้องปรับเพื่อคุณ โลกก็ต้องแบบโห จัดสรรทุกอย่างเพื่อคุณ เพราะคุณเปลี่ยนแล้ว คุณเด็ดดอกไม้แล้ว คุณไม่ได้ไปเด็ดต้นหญ้าแล้ว คุณไม่ได้ไปหยิบ ขยะมาดมแล้ว คุณเลือกที่จะเด็ดดอกไม้ มันสะเทือนถึงดวงจันทร์ นั่นมีนิ่งว่าคำว่าควอนตัมที่มันสามารถใช้ ในชีวิตของเราในชีวิตของมนุษย์ คืออะไรลูก คือความสั่นสะเทือนที่เราเปลี่ยน ความคิด การสนใจ มีสติ ในเรื่องใหม่ แค่ทำแค่นี้ คุณก็สะเทือนไปทั้งจักรวาลแล้ว จักรวาลหรือสนามควอนตัม กำลังเปลี่ยนตัวตนเปลี่ยนบทบาทให้คุณใหม่หมดแล้ว กำลังหาความเป็นไปได้ของคุณมาใหม่หมดแล้ว คุณจำคำนี้เลยนะเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงจันทร์